จัดกันต่อละกันโอ้โห ก็สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม LINE Rangers แต่ไม่ค่อยมีเวลาเล่น อยากจะฟาร์มแบบออฟไลน์แต่ก็ทำไม่ได้ วันนี้ผมมีแอปดีๆจะมานำเสนอ ก็เป็นทางด้านของแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้แบบไม่มีสะดุด แถมยังสามารถฟาร์มเกมในรูปแบบออฟไลน์ได้อีกด้วย ซึ่งทางแอป UgPhone มีระบบที่สามารถปล่อยให้บอทฟาร์มได้ทั้งวัน โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมด เพราะว่าทางแอปรองรับระบบในการปิดหน้าจอโทรศัพท์ แถมยังไม่พอสามารถปิดอินเทอร์เน็ตฟาร์มได้อีกด้วยทำให้การฟาร์มของเราเนี่ยฟาร์มได้แบบไม่มีสะดุดนั่นเอง ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท สำหรับวิธีในการดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android หรือใครจะไปตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ใต้ description ใต้คลิปนี้ก็ได้เหมือนกัน สำหรับผู้ใช้ใหม่สามารถกรอกโค้ด ไลน์ สองสอง เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทได้ อย่าลืมไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันเยอะๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า หก ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ครับผมสำหรับใครที่อยากจะเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description หรือใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม สวัสดีคุณทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny เกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้ เราจะมาเปิดกาชาตามล่าโคลโบกินทามะกันซึ่งตอนที่ผมเข้าเกมตู้เพิ่มโอกาสก็มาแล้ว แต่ว่าตู้เพิ่มโอกาสมันดันแยกตู้มาซะงั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเกมคิดยังไง แต่ส่วนตัวผมก็ตามนั้นแหละ ก็รู้ๆอยู่แล้วว่าเขาจะทำมาแบบนี้ ถ้าโคลโบไหนเก่งเขาจะแยกตู้มาส่วนโคลโบไหนไม่เก่ง เขาจะยำรวมนั่นเองอ่ะก็ตามนั้นเลยสำหรับใครที่อยากจะได้เจ้าตัวของกินโทกิก็มาเปิดตู้บนได้ หรือว่าหลายๆคนเรียกว่ากินโทคิ ส่วนตู้ด้านล่างก็จะเป็นเจ้าตัวของคางูระใครที่อยากได้ตัว reset เก่งๆก็มาตามล่ากันได้แต่ว่าคลิปนี้ของผมจะทำการเปิดกาชาจนกว่าจะได้เรนเจอร์หน้าตู้ตัวใดตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งผมก็พอแล้ว แต่ไม่รู้ว่าในงบตัวกาชาน้อยๆแบบนี้ผมจะได้หรือเปล่า และผมบอกเลยว่าผมจะเปิดจนกว่าจะได้เรนเจอร์หน้าตู้ ไม่รู้ว่าผมจะหมดเท่าไหร่ แต่ผมจะทุ่มสุดตัวแน่นอนกับโคลโบกินทามะ เรามาลุ้นกันที่รอบแรกกันเลยดีกว่าว่าตัวกาชารอบแรกของเราจะได้เรนเจอร์ตัวหน้าตู้หรือเปล่า หรือว่าผมจะได้เรนเจอร์ตัวเกลือตั้งแต่ตัวแรกเลยมามาลุ้นกันที่รอบแรกกันเลยว่าผมจะเกิดหรือผมจะดับก็รอบนี้แหละ เราต้องมาวัดกันที่รอบแรกแล้วล่ะ มันเป็นรอบแห่งชี้ชะตา โอ้โหเรียบร้อย รอบแรกของเราก็ได้เป็นนักสู้ไซมอนกันเลย มาลุ้นกันต่อดีกว่าว่าเราจะได้ไหมสำหรับใครที่เปิดกาชาได้เรนเจอร์ตัวอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงกันได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย ว่าตอนที่ผมเปิดตอนนี้คือน่าจะเป็นช่วงดึกๆเลยมามาลุ้นกันต่อดีกว่า เรียบร้อยแม่มดฝึกหัด จะเกลือแปลกๆยังไงก็ไม่รู้สำหรับตู้ข้างบนมาลุ้นกันดีกว่าว่าผมจะได้หรือเปล่ามาก็ขอให้ได้หน่อยเถอะรอบนี้ ขอให้ได้สักตัวหนึ่งตัวไหนก็ได้หน้าตู้ผมขอแค่ตัวเดียวเรียบร้อยลูกเสือเมอรี่ตามนั้นแหละ เปิดกันต่อมาเหลืออีกยี่สิบห้าตั๋วผมขอสักตัวเดียวผมขอแค่ตัวเดียวเท่านั้นนอกนั้นผมไม่ต้องการแล้วจะเป็นตัวอะไรก็ได้ผมขอแค่ตัวหน้าตู้เท่านั้นก็พอแล้วมาจะได้หรือเปล่าเรียบร้อยโอ้โห โอ้โห มาโอ้โหตัวตลกเอาอีกแล้วห้าตัวสุดท้ายมาผมไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่าสำหรับห้าตัวสุดท้ายผมขอข้ามเลยละกันเรียบร้อยนักสู้ไซมอนเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเติมตั๋วกาชาเพิ่มแล้วก็มาเปิดต่อดีกว่าตะกี้ผมเปิดตู้บนไปแล้วผมรู้สึกว่ามันเกลือแปลกๆเดี๋ยวเรามาลองเปิดตู้ล่างกันหน่อยละกันเผื่อจะได้เจ้าตัวของคางูระมามาลุ้นกันที่ห้าตัวแรกกันเลยดีกว่าว่าผมจะเกิดหรือผมจะดับมารอบนี้โอ้โหมาอีกแล้วอะไรก็ไม่รู้ตั้งแต่ที่เปิดมาอะไรอีกเรียบร้อยเจ็ดดาวเจ็ดดาวมารัวๆเลยจังหวะนี้มาอีกไหมโอ้โห มันเป็นตัวนอกธีมไปเลยตัวนี้เป็นสามทหารเสือถ้าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งผมว่าน่าจะใช้งานดีกว่านี้ถ้าเป็นเจ้าตัวของมูลนายอำเภอเรียบร้อยไหมโอ้โห เอาอีกแล้วนักท่องเวหาผมว่ารอบนี้ผมน่าจะเกลือแหละดูจากสภาพแล้วนี่บุตรชายมังกรมาอีกแล้วสิบห้าตัวรอบนี้ขอเถอะเรียบร้อยช็อตเค้กบาว จะมาไหมเรียบร้อยเลือดร้อนห้าตัวสุดท้ายจะได้กับเขาหรือเปล่าโอ้โหออกกำลังกายผมว่าจำเป็นต้องเติมตั๋วเพิ่มอีกแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขอหยอดอีกสักสิบตั๋วละกันตู้นี้เดี๋ยวผมค่อยไปโยกเปิดตู้บนละกันรู้สึกว่าสองตู้นี้ไม่ต่างกันเลยมา โอ้โหเอาอีกแล้วเอ็ดเวิร์ดเรือถังโอ๊กผมว่ารอบนี้น่าจะเจ็บหนักเหมือนกันมาโอ้โหเอาอีกแล้วทหารเสือมูลผมพอแค่นี้แหละตู้นี้ตู้นี้ผมขอไว้ก่อนละกันผมจะไปเปิดตู้บนเพราะว่าตู้บนมีโอกาสที่ผมจะได้กินโทคิมาขอเถอะกินโทคิตัวหน้าตู้ตัวนี้ผมขอแค่ตัวเดียวเท่านั้นเพราะว่าในเดือนนี้ผมคิดว่ากินโทคิน่าจะเก่งที่สุดแล้วแหละผมขอหน่อยเถอะกินโทคิรอบนี้มาโอ้โหเลี้ยวหนาดด่วนรถไฟ เอามาจัดกันต่อละกันโอ้โหได้แล้วได้แล้วนี่แหละที่ผมต้องการได้แล้วนักรับจ้างสารพัดซาคาตะกินโทคิโอ้โหคือ ถ้าถามว่าผมเข้าเกมเป็นตัวอะไรผมเข้าเกมเป็นไอตัวธาตุไม้ที่เป็นตัวตำรวจผมเข้าเป็นร่าง hyper ถ้าผมจำไม่ผิดผมเข้าไปร่าง hyper แล้วผมก็เปิดได้ Ranger ตัวนี้มาแล้วตอนนี้ผมเหลืองบอีกประมาณยี่สิบตัวเดี๋ยวผมจะไปเปิดตู้ล่างเพราะว่าผมเปิดได้กินโทคิแล้วผมก็ต้องไปเปิดตามหาตัวของคางูระต่อมาลุ้นตู้ล่างกันต่อละกันตอนนี้ถือว่า mission ของผม complete แล้วเพราะว่าผมได้มาหนึ่งตัวแล้วเป้าหมายที่ผมตั้งไว้คือขอแค่ได้ Ranger หน้าตู้ตัวใดตัวหนึ่งตัวเดียวก็เพียงพอแล้วตัวอื่นก็ได้หรือว่าจะเป็นตัวกินโทคิอีกก็ได้มาลุ้นกันต่อละกันว่าจะได้อีกไหม คือตอนนี้ผมไม่ไม่ได้คิดอะไรแล้วเพราะว่าผมได้มาหนึ่งตัวก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วมาโอ้โหแดเนียลสิบตัวสุดท้ายจะได้กับเขาหรือเปล่าโอ้โหออกกำลังกาย ผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวแบบกึ่งกึ่งตัวขยะเลยแหละตัวนี้มา ห้าตัวสุดท้ายคมๆหน่อยเรียบร้อยฮันลิงฮันนี่ผมว่าต้องเอาตั๋วกาชามายัดเพิ่มถ้าผมเปิดไม่ได้คังุระในคลิปนี้ผมว่าผมไม่น่าจะนอนหลับแหละมาขอให้ได้เถอะ คังุระตัวเดียวเท่านั้นนอกเหนือจากนั้นผมไม่ต้องการแล้วเพราะว่าผมได้กินโทคิมาแล้วที่เหลือก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วกันและก็อยากจะได้คังุระโอ้โหไม่ใช่มันธีมแบบธีมกิโมโนมาแบบนี้ผมว่าไม่ใช่คังุระแน่นอนมาลุ้นกันต่อเรียบร้อยเด็กประถมโอ้โหสามสิบตัวของผมจะได้หรือเปล่าเรียบร้อยมือกีตาร์ ผมว่า ตอนนี้คือผมแอบหวั่นเหมือนกันว่าผมจะไม่ได้ตัวของคางูระเรียบร้อยโรบินฮูด ยี่สิบตัวสุดท้ายมามาดูกันว่าผมจะได้อีกตัวหรือเปล่าโอ้โหได้เป็นบาวเด็กประถม งั้นผมไปลองเปิดตู้บนอีกสักครั้งหนึ่งละกันเผื่อกินโทคิจะออกอีกผมว่าถ้าในเดือนนี้ผมเปิดได้แต่กินกินโทคิผมว่าน่าจะต้องคิดหนักแล้วแหละ เนื่องจากว่าผมไม่มีเจ้าตัวของคางูระมารีวิวผมจำเป็นต้องไปหา ไอ ดี มารีวิวแล้วแหละโอ้โหเอาอีกแล้วนี่แหละนี่แหละตู้ข้างบนคือตู้ที่ดีที่สุดสำหรับผมเพราะว่าผมเปิดมาคือได้แต่ตัวดีๆตู้ด้านล่างคือผมไม่เห็นวี่แววของคางูระกับเจ้าตัวของชินปาจิเลยโอ้โหคือสุดมากตู้บนผมเปิดได้ก็ถือว่าโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดตู้ล่างกันต่อเลยดีกว่าเผื่อเราจะได้เจ้าตัวของคางูระมามา งบสิบตัวแบบนี้จะได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็ต้องยัดเพิ่มอีกโอ้โหคาร์บอยเจสสิก้าเอาแล้วไงรอบนี้รอบนี้จะโดนแบบจะโดนเยอะหรือเปล่าก็มาดูกันเรียบร้อยกบเจ็ดดาวมาแบบนี้โอ้โหคือท้อเลยมา ผมขอหาตั๋วแล้วก็มายัดเพิ่มอีกสักนิดละกันตอนนี้ผมเตรียมตั๋วกาชาเพิ่มขึ้นมาอีกสี่สิบตั๋วแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นตู้นี้กันเลยดีกว่าว่าผมจะได้คางูระหรือว่าเจ้าตัวของชิมปาจิสองตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้เพราะว่าผมอยากจะได้มาแค่รีวิวเท่านั้นนอกเหนือจากนั้นคือถ้ามันเก่งผมก็จะปั้นแต่ถ้าไม่เก่งผมก็ขอเก็บไปคิดก่อนละกันมารอบนี้ขอให้ได้ชินปาจิหน่อยได้ไหมเรียบร้อยเทพีวีนัสอีกแล้วผมว่าตั๋วกาชาที่ผมเตรียมมาในคลิปนี้น่าจะไม่เพียงพอต่อการเปิดตามล่าโคลาโบเรนเจอร์ในรอบนี้แล้วแหละโอ้โหนักท่องวิหารอบนี้น่าจะเกลือแหละรอบต่อไปโอ้โหจิตดาวมาอีกแล้วรอบนี้คือเป็นรอบที่น่าจะซวยที่สุดแล้วแหละตั้งแต่ที่เปิดมาผมไม่เคยเปิดกาชาแล้วได้กบเจ็ดดาวรัวๆแบบนี้น่าจะเป็นแบบรอบแรกเลยที่ผมเปิดได้กบเจ็ดดาวรัวขนาดนี้แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมได้ตัวหน้าตู้ไปถึงสองตัวแล้วขาดอีกสองตัวผมก็จะครบโคลาโบแล้วมาโอ้โหมังกร อะไรมันจะขนาดนั้นตัวนี้มาลุ้นกันต่อดีกว่าอีกสี่ครั้งสุดท้ายจะได้หรือเปล่าแกะเจ้าสำราญแบบนี้ไม่เอาแน่นอนแหละมาแม่มด ผมว่าตั๋วกาชาผมน่าจะหมดก่อนโอ้โหพเนจรพเนจรไม่เอาพเนจรไม่เอาโอ้โหตะบองเพชรผมว่าต้องเอาตั๋วกาชามายัดเพิ่มอีกแล้วแหละ ถ้าผมเปิดไม่ได้ตัวของคางูระวันนี้ผมน่าจะนอนไม่หลับแล้วแหละผมขอเถอะคางูระมาแค่ตัวเดียวคือผมจบเลย mission ผมน่าจะ complete แล้วแหละรอบนี้ผมขาดแค่ตัวของคางูระกับตัวของชิมปาจิเท่านั้นนอกเหนือจากนั้นผมได้ครบหมดแล้วผมอยากได้แค่สองตัวนี้เพื่อทำให้โคลาโบในรอบนี้ของผมครบนั่นเองโอ้โหโปรกอฟตัวแรกมาก็เกลือแล้วมาลุ้นกันต่อสามสิบห้าตัวมันจะไม่ได้สักตัวอันนี้ก็คิดหนักอยู่แหละมาโอ้โหรถคุณแอปเปิลมาอีกแล้วผมว่ารอบนี้น่าจะต้องทำใจแล้วแหละโอ้โหอินเดียแดงเจสสิก้า มันต้องมาแล้วแหละมาโอ้โหฮอรัสตัวนี้คือเก่ากึกเลยมายังไงมันต้องได้แหละรอบนี้มาโอ้โหโตไม้เรียบร้อยแหละรอบนี้คือไม่ได้หวังอะไรแล้วสามครั้งสุดท้ายมาอีกแล้วนี่แหละที่ผมไม่ต้องการคือเอาจริงๆเดือนนี้ผมเปิดได้กบเจ็ดดาวรัวเกินแล้วผมแบบไม่อยากได้เลยเอาตรงๆคือเอาไปย่อยทิ้งยังไม่คุ้มเลยกบเจ็ดดาวมา สิบตัวสุดท้ายใส่มอนนักบูห้าตัวสุดท้ายไม่ได้ก็ต้องจบแล้วแหละเพราะว่าตั๋วกาชา ผมไม่น่าจะมีเปิดแล้วผมเอาไปเปิดแบบสเปะสปะก็เยอะเหมือนกันแต่รอบนี้ก็ถือว่าผมถือว่าเก็บได้เยอะเหมือนกันมาโอ้โหลิอานักบัลเล่จบกันรอบนี้ถือว่าผลประกอบการในคลิปนี้ถือว่าโอเคประมาณนึงและถ้าใครที่ถามเข้ามาว่าผมเข้าเกมเป็นตัวอะไรผมเข้าเกมเป็นเจ้าตัวนี้ในร่าง hyper นั่นเองเป็นตัวของอิจิคาตะร่าง hyper สำหรับใครที่อยากจะลองสูตรนี้ก็ลองไปเข้ากันได้หรือใครจะเข้าอีกตัวหนึ่งก็ได้ผมเข้าเป็นกินทามะร่าง ultra เองอ่ะก็ไปเข้ากันได้สองร่างนี้ผมมักจะเปิดได้บ่อยที่สุดแล้วก็รอบก่อนหน้านี้ที่ผมเปิดได้กินโทคิสองตัวอันนั้นน่าจะเป็นอ่าเข้าเป็นเจ้าตัวของลาวองเมียวจิแต่ว่าตอนนี้น่าจะเข้าไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าตัวเกมอัปเดตมานานแล้วประมาณนี้ส่วนใครที่อยากจะเติมตั๋วกาชาเพิ่มหรือว่าอยากจะเติมแพ็กเกจ Ruby แพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลยร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่าหกปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ทางร้านรับเติมหมดเลยแล้วผมขอเคลมว่าร้านนี้ถูกที่สุดแล้วหรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone อยู่อยากจะจัดแพ็กเกจรายวันแพ็กเกจรายปีก็ไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้การถือว่าการเปิดกาชาในคลิปนี้ของผมก็ถือว่าได้ Ranger ตัวดีๆมาอยู่ประมาณสองตัวที่เหลือจากนั้นก็จะเป็น Ranger ตัวเกลือๆที่ผมไม่ต้องไปพูดถึงแล้วแหละเอาย่อยก็ไม่คุ้มเอาไปขายทิ้งก็ยังไม่คุ้มเลยอ่ะคิดหนักคิดแล้วคิดอีกสำหรับตัวเกลือในตู้กาชาในรอบนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเปิดเกียร์กันละกันสำหรับใครที่ อ่ามีแผนว่าอยากจะเปิดเกียร์ในรอบนี้รอดูคลิปผมก่อนได้เพราะว่าผมอยากจะมาเช็ค rate drop ให้กับคนดูได้ดูเหมือนกันว่าตู้กาชามันจะเกลือขนาดไหนและมันจะเค็มขนาดไหนกันสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ